ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนัญญา6599นะคะ วันนี้เราก็จะมาในคลิป Random ค่ะ เดิมนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรัก เพราะว่าความรักมันทำให้ชีวิตเรามีสีสันสดใสและมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นความรักในวัยไหน มันก็เป็นความรักที่ทำให้เรายิ้มได้ แล้วก็มี energy ที่ดีนะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อเรื่อง จะมีแฟนเมื่อไหร่ เอาละค่ะ คนโสดไม่ว่าจะชายหรือหญิงนะคะ คลิปนี้มีคำตอบให้คุณแน่นอนค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะใบแรกค่ะ คุณได้ The Wheel of Fortune ใบที่สองมาแล้ว The Lovers ใบที่สามคุณได้ The Hangman โอเค เป็นคลิป Random นะคะ เพราะฉะนั้น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณมาเจอคลิปนี้ แล้วคุณมาถูกใจในหัวข้อที่อาจารย์นำเสนอ มาแล้วค่ะ ไม่นานเกินรอ ไม่เกินปีหน้า กลางปีหน้าคุณต้องมีแน่นอนค่ะ คุณจะมีแฟน คุณจะมีคนที่คุณถูกอกถูกใจ คนที่คุณรู้สึกว่าคนคนนั้นทำให้คุณมีชีวิตชีวากระปรี้กระเปร่านะคะ เขาค่อยๆเคลื่อนเข้ามาแล้วค่ะ เพราะว่าเขามาด้วยความรู้สึกที่หนักแน่นมั่นคงนะคะ ค่อยๆขยับ ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาหาคุณ ถ้าเป็นคนต่างชาติกำลังเล็งกำลังมองอย่างพินิจพิจารณาว่าใช่คุณหรือเปล่า คุณคือคนที่จะเลือกเป็นแฟนหรือไม่ ตอนนี้เขาอยู่รอบๆตัวคุณค่ะ มาทุกทิศทุกทางเลยนะคะ เขามาเยี่ยมชมคุณหลายครั้งแล้วค่ะ ไม่ว่าจะตัวเป็นๆนะคะ หรือทางโลกโซเชียลมีเดียก็มา ซึ่งตัวคุณอ่ะก็ดูมีแรงดึงดูดค่ะ ทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะเข้ามาพูดคุย อยากจะเข้ามาทำความรู้จัก อยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์ แต่ตัวคุณนั้นค่ะ บางครั้งอ่ะ คุณทำตัวเหมือนกับ ก็มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะ ก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าคุณน่ะสวยและหล่อแล้วเก่งฉลาด แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณน่ะมีคุณค่าในตัวของคุณเอง คุณรอค่ะ คุณนี่ก็ร้ายนะคะ คุณรอว่า checklist ที่คุณทำน่ะ คนที่เข้ามา มันจะครบตาม list ที่คุณทำเอาไว้หรือเปล่า เพราะถ้าไม่ใช่ คุณก็จะอยู่ในโซนของคุณ คุณก็มีความรู้สึกว่าก็อยู่แบบนี้ก็ได้นะ เพราะว่าถ้ายังไม่ใช่อ่ะ ไม่เสียเวลาหรอก ไม่เปลืองตัวหรอก ทำอย่างอื่นดีกว่า หรือไม่ก็แบบ ส่องคนอื่นที่แบบ เคมีมันใช่อ่ะ physical มันใช่ ฉันแบบ happy กับการส่องดูคนอื่น หรือก็แบบฟินไปกับ ดาราที่เราชอบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือก็อยู่ในด้อมของตัวเอง แต่อาจารย์บอกได้เลยว่า ไม่ว่าคุณจะมีความมั่นอกมั่นใจ ในตัวเอง หรือว่ามี safe zone เป็นของตัวเอง หรือว่ามี list ในใจว่า ผู้หญิงแบบไหน ที่คู่ควรกับเราที่น่าจะเข้ากับเราได้ ที่จะไปด้วยกันกับเราได้ หรือผู้ชายคนไหนประเภทไหนที่ ความคิดการใช้ชีวิต ภาษาในการพูดคุยกับเราอ่ะ มันเป็นในเรื่องเดียวกัน มันพร้อมจะสนุก มันพร้อมจะ enjoy ในเรื่องความรักไปด้วยกัน คุณก็รอคนคนนั้น แต่ณตอนนี้ค่ะ เขากำลังจะมาแล้วค่ะ คุณจะได้มีแฟนเร็วๆนี้ ไม่เกินกลางปีหน้าค่ะ สิ่งที่คุณรู้สึกว่า ใครก็เข้ามาทลายกำแพงหรือว่าจะมาทำให้ list ของคุณนะคะ มันน้อยลงอะณเวลานี้ค่ะ มาแล้วนะคะ เพราะ จักรวาลและโลกใบนี้ พร้อมใจกันเหวี่ยงมาให้คุณแล้วค่ะ เพราะมันเป็นโชคชะตาของคุณนะคะ ที่ เขาจะมอบความรักให้กับคุณ ให้คุณได้เรียนรู้ ให้คุณได้พินิจพิเคราะห์พิจารณา ความรักครั้งนี้ค่ะ มันเต็มไปด้วยหลายรสชาติ ให้คุณได้ศึกษา ให้คุณได้ลิ้มลอง ท้าทายไปกับมัน ว่ามันจะดี หรือ ร้ายเพียงใด แต่ตัวคุณค่ะ มีความตระหนักรู้และวิจารณญาณในเรื่องของความรักค่อนข้างจะดี ค่อนข้างจะสูง คุณศึกษามามากแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ความรักในรูปแบบของต่างชาติ ต่างภาษา หรือความรักที่เป็นในเรื่องของ วัฒนธรรม ประเพณี ความเข้าอกเข้าใจกัน หรือการที่จะต้อง ปรับ balance สมดุลเข้าหากัน ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนคุณค่อนข้างจะ deep กับมัน ลึกซึ้งกับมันมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นในวันที่ เขาส่งมาให้คุณ Destiny ส่งมาให้คุณ คุณเองก็มีความพร้อม และคุณก็เฝ้ารออยู่อย่างเงียบๆ โชคดีของคุณแล้วค่ะ อีกไม่นานเกินรอ ขอให้คุณมีความสุขนะคะ กับรักในครั้งนี้ที่คุณกำลังจะได้เจอ น่าอิจฉาจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่พิเศษกันนะคะ ว่ามีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติม โอ้ คุณได้ The Sun มันจะมีอะไรดีมากไปกว่านี้คะ ไพ่อยากจะบอกคุณค่ะว่าครั้งนี้มันดีเยี่ยมจริงๆ มันประสบความสำเร็จจริงๆ มันมีความสุขจริงๆ คุณจะรู้สึกถึงความเยาว์วัย ความสดใส ความมีชีวิตชีวา คุณสนุกค่ะ กับรักที่คุณกำลังจะเจอ การที่คุณจะได้มีแฟนในครั้งนี้ค่ะ คุณ enjoy และ happy กับความรักครั้งนี้มากๆ ก็สมแล้วค่ะกับการรอคอยของคุณนะคะ แล้วก็ความรอบคอบระมัดระวังของคุณ เอาละค่ะ อาจารย์ก็ขอจบคำทำนายนะคะ ในคลิป Random คลิปนี้นะคะว่าคุณจะมีแฟนเมื่อไหร่ ขอให้คุณมีความสุขนะคะ กับการรับฟังคลิปนี้ แล้วก็อาจารย์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ